สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋า City Streamer มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน สินค้าเข้ามาใหม่แล้วก็มีให้พี่ๆชมหลายไซส์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นงานแฟชั่นที่มีดีไซน์สวยโดดเด่นหรูหรานะคะน้องเอ๋นำจระเข้แท้มาผลิตให้และที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ในราคาที่ถูกมาก เริ่มต้นที่ไซส์เล็กสีเทาที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 9 นิ้วสูง 7 นิ้วหนา 3.5 นิ้ว พี่ๆขาราคาตัวนี้อยู่ที่ต่างประเทศ 1,600,000 บาทนะคะ น้องเอ๋เอาหนังจระเข้มาผลิตให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 5,900 บาทเท่านั้น เชิญพี่ๆดูลวดลายด้านหน้าสวยงามมาก 5,900 บาทพี่ๆขาถ้าสนใจใบนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เมมเบอร์น้องเอ๋แล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆดูนะคะ ใบนี้เป็นลายตารางเล็กซึ่งหายากมากเลย หนังสวยไม่พอลายสวยมาก แล้วขนาดของสเกลเนี่ยน้องเอ๋ลงให้แบบหน้า หลังเหมือนกัน มันเป็นความสวยงามที่สมบูรณ์แบบมากๆ พี่ๆใบนี้ลวดลายสวยมากๆ หนูอยากให้พี่ๆเห็นหนังจระเข้ราคาล้านกว่าที่ต่างประเทศเป็นลายแบบนี้นะคะ เป็นลายเล็กแบบนี้ค่ะ ในไทยนี่ถือว่าหายากเลยนะ สวยมาก 5,900 บาท ดูด้านในนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะเปิดให้พี่ดูด้านใน ซับในเป็นหนังวัวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องสะดวกใช้งาน แล้วก็จะมีช่องซิปด้วย ค่ะ สวยมาก รุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับการตอบรับที่ดีทุกไซส์เลย แต่ว่าไซส์นี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต โอ้โห พี่ๆค่ะ หนังสวยและเงางามมาก ตัวนี้จะมีสายสะพายยาวให้ ตัวสายสะพายยาวจะเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้นะคะ ทุกออเดอร์พี่ๆค่ะน้องเอกก็จะมีของแถมเป็นขาจระเข้แท้ อันนี้หายากและราคาสูง อันนี้น้องเอกแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ มาต่อกันที่สีน้ำตาลช็อกโกแลตพี่ๆค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตเป็นอีกหนึ่งสีคลาสสิกสวยอมตะสำหรับใบนี้จะเป็นลายตารางป้องไผ่ทั้งใบ สีน้ำตาลช็อกโกแลต หนังจระเข้ฟอกนิ่มหนังสวยและเงามาก ด้านข้าง ด้านหลัง พี่ๆดูค่ะ หนังสวยเงางามมาก เห็นไหม โอ้โห คัดมาให้อย่างดี พี่ๆดูใกล้ๆนะ เป็นหนังคัดเกรดนะคะ แบบรอยต่อสู้แบบถลอกปอกเปิกไม่มีเลย ก้นกระเป๋าด้านข้าง ด้านนอกเนี่ยผลิตจากจระเข้แท้ทั้งใบนะคะ ซับในก็ใช้ เป็นซับในหนังวัว ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็มีต้นทุนในการผลิตที่สูงมาก กระเป๋าที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆใช้เป็นกระเป๋าที่พี่ๆใช้แล้วจะต้องพึงพอใจนะคะ พี่ๆจะต้องประทับใจในประสิทธิภาพหลังจากใช้งานแล้วความสวยความโดดเด่นมีแต่คนทักมีแต่คนถาม และกระเป๋าของน้องเอ๋ก็เป็นกระเป๋าที่ ไม่เหมือนใครพี่ๆขาย ทำยากใช้เวลานานต้นทุนสูงที่สุด ราคานี้เมื่อเทียบกับวัตถุดิบนะคะ 5,900 บาทเนี่ยเมื่อเทียบกับวัตถุดิบนี่ถือว่าถูกมากๆจระเข้ที่จะนำมาผลิตรุ่นนี้อย่างน้อยๆต้องมีอายุ 3 ปีอย่างต่ำ พี่ๆขากว่าจะได้ใบนี้มา 5,900 บาท ถ้าเราเลี้ยงจระเข้3 ปีนะคะ ค่าเลี้ยงดูก็เกินหลักหมื่นแล้วนะคะพี่ๆค่ะใบนี้คือสีเปลือกมังคุดหนังท้องนะคะ สวยมากหนังท้องฟอกนิ่มเนี่ยน้องเอ๋ไม่ได้หามาให้พี่ๆได้บ่อยๆนะคะ นานๆจะเข้ามาทีแล้วปกติของมาแล้วก็หมดเร็วมาก เพราะว่าน้องเอ๋ขายถูกแล้วงานน้องเอ๋สวยมากพี่ๆค่ะถ้าสนใจสีไหนรุ่นไหนให้รีบตัดสินใจแล้วทักหาน้องเอ๋เลยนะคะ ดูด้านหน้าสีเปลือกมังคุดใบนี้ ลายตารางพี่ต้องเห็น ด้านหน้าดูให้ชัด แล้วจำขนาดของตารางไว้ พลิกมาที่ด้านหลัง ความสวยงามขนาดของตารางด้านหน้าด้านหลังใกล้เคียงกัน มองหารอยขีดขูดข่วนรอยถลอกปอกเปิกไม่มีเลย ค่ะ กว่าจะได้แบบหนังคัดสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่ๆค่ะน้องเอ๋คัดให้แบบพิถีพิถัน มากนะคะคัดหนังสวยพิถีพิถัน แล้วก็เรื่องของร่องรอยการต่อสู้ก็พิถีพิถัน จะสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องไร้ร่องรอย แต่ถามว่า โดยธรรมชาติของจระเข้เนี่ยต้องมีร่องรอยตามธรรมชาติรูขุมขนอะไรเงี้ยมีไหมต้องมีนะคะ แต่รอยแบบต่อสู้รุนแรงของน้องเอ๋ไม่มี พี่ๆขาต่อให้เป็นใบละ15 ล้าน น้องเอ๋หมายถึง รอยตามธรรมชาติอย่างเงี้ยที่พี่ๆเห็นนี่เขาเรียกรอยตามธรรมชาตินะคะ เห็นไหม รอยผิวหนังรูขุมขนอย่างเงี้ย อันนี้คือรอยตามธรรมชาติมี แต่รอยขีดขูดข่วนแรงๆไม่มีแน่นอนนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ สีเขียวขี้ม้าไซส์เล็ก หนังสวยมาก ราคาถูกมากนะคะ 5,900 บาทเท่านั้น พี่ๆขาเชิญชม โอ้โห ด้านหน้าเป็นเขมือบซับด้วย พี่ๆดูด้านหน้าเป็นเขมือบซับแบบวางตำแหน่งตรงกลางเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยน้องเอ๋หมุนให้ดู หนังสวยพี่ๆรู้ไหมคะว่าจระเข้ฟอกนิ่มเนี่ยคืองานย้อมและใช้เวลานานมาก กระเป๋าเนี่ยจระเข้นะคะ แต่ละที่ไม่ใช่ว่าจะผลิตเหมือนกัน ไม่ได้มีกรรมวิธีในการผลิตเหมือนกัน ผิวสัมผัสไม่ได้เหมือนกัน งานพ่นกับงานย้อมก็แตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นจระเข้ฟอกนิ่ม ตัวนี้เป็นงานย้อมสีก็จะซึมลึกทะลุถึงเนื้อในนะคะความเข้มข้นความอิ่มของสีความแข็งแรงในระยะยาวได้เปรียบนะคะไปต่อกันที่ ไซส์กลาง มาต่อกันที่ไซส์กลาง เริ่มต้นที่สีเฮเซลนัทนะคะไซส์กลางน้องเอ๋ก็มีแค่สีละ1ใบ น้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาเลยนะคะสำหรับไซส์กลางขนาดกว้าง10นิ้ว สูง9นิ้ว หนา 4.5 นิ้วไซส์กลางราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาท นะคะพี่ๆค่ะไซส์กลางราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาทจระเข้อายุประมาณ4 ปีขึ้นไป ค่าเลี้ยงดูจระเข้4 ปีต่อ1ตัวเกินหลักหมื่น ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 บาท ในปีนี้พี่ๆจะเห็น กระเป๋าตั้งแต่ไซส์ 10 11 12 แตะหลักหมื่น ในปีนี้พี่จะเห็นราคาสินค้าจระเข้นะคะจระเข้ แตะหลักหมื่นอย่างแน่นอน ตอนนี้สมาคมผู้เลี้ยงโรงงานประกาศปรับราคาขึ้นทุกที่ เนื้อราคาเนื้อก็แพงขึ้นเนื้อจระเข้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเนื้อจระเข้ถือว่าเป็นเนื้อที่มีโปรตีนสะอาด นะคะไม่ได้ผ่านการใช้สารเร่งเหมือนไก่เหมือนสัตว์ชนิดทั่วไปตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆมีโปรตีนสูงมีไขมันต่ำเนื้อสูงราคาตอนนี้สูงหมดทุกส่วนนะคะภายในปีนี้พี่ๆจะเห็นราคาจระเข้ขึ้นอีกเยอะถ้าชอบให้ตัดสินใจเลยตอนนี้อยู่ที่ 7,500 บาทยังถือว่าถูกมากอ่ะสีเฮเซลนัทมีใบเดียวพี่ๆค่ะที่เป็นสีตระกูลของถั่วซึ่งเป็นสีแฟชั่นแถบยุโรปนะคะสวยมากหนังด้านหน้าอ่ะน้องเอ๋หมุนให้ดูด้านหลังนะคะหนังด้านหลังเป็นวางลวดลายวางลายเขมือบซับให้ด้วยพี่ๆดูวางลายเขมือบซับให้สวยมากกลางลำตัวจระเข้เลยกลางลำตัวจระเข้เลยนะคะใบนี้ดูก้นกระเป๋าพลิกหน้า พลิกหลัง <coughs> แล้วก็เราจะมาชมความสวยงามด้านในกันนะคะ หนังสวยมากค่ะพี่ๆผิวสัมผัสไม่มีหยาบกระด้างเพราะว่างานไม่ใช่งานย้อมงานฟอก 2-3 วันนะคะแล้วก็ตากแห้งไม่ใช่พี่ๆดูข้างในสวยและเนียบมากนะคะสีที่1ผ่านไปต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมสีที่2อันนี้จะเป็น สีแดงไวน์นะคะเป็นสีแดงเข้มสวยแล้วก็ฉ่ำมากพี่ๆดูนะคะมองเข้ามาหนังสวยหนังฉ่ำเงาแวววาวท่านที่ชอบสีแดงนะไม่ควรพลาดใบนี้เลยหนังสวยตารางสวยมากวางกลางลำตัวจระเข้ดูนะคะดู ก้นกระเป๋าด้านข้างซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังหนังฉ่ำไม่มีรอยต่อสู้ใบนี้ผ่านเลยค่ะพี่ๆสวยเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ สวยทุกอนูเลยด้านใน นี่ค่ะสำหรับไซส์10 นิ้วราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาทนะคะดูด้านในค่ะ โอ้โหหนังสวยมากพี่ๆขาดูหนังสวยงามเงางามมากๆนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปโอ้โหสีเทาพี่ๆไซส์กลางน้องเอ๋ก็มีแค่สีละ1ใบเท่านั้นนะคะอ่ะดูค่ะสีเทาเชิญรับชมด้านหน้าทุกใบน้องเอ๋จะเน้นย้ำเรื่องการวางตำแหน่งหนังมากน้องเอ๋วางกลางลำตัวนั่นคือการวางที่เปลืองหนังที่สุดนะคะดูด้านหลังใบนี้วางกลางลำตัวด้านหลังเป็นลายเขมือบซับที่ใหญ่ชัดเจนและสวยงามมากๆวางให้อย่างนี้เลยลายเขมือบซับเป็นอีกหนึ่งลายยอดนิยมของเจ้าแม่สายมูทุกๆท่านน้องเอ๋ อธิบายเกี่ยวกับลายเขมือบซับนิดนึงนะหลายๆท่านเพิ่งมา รับฟังรับชมอาจจะงงทำไมลายนี้ถึงฮิตหรือว่าทำไมคนนิยมเล่นลายนี้ โดยพื้นฐานลักษณะนิสัยของจระเข้นะคะพี่ๆค่ะเป็นสัตว์ดุร้าย แล้วก็ทรงพลังเวลาที่เขาล่าเหยื่อเนี่ยเขาจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจกระโจนใส่นะคะ ทุกครั้งที่เขากระโจนใส่นี่คือแทบไม่เคยพลาดเลย 99% ต้องไม่พลาดเวลาเขาจับเหยื่อเขาจะจับอย่างแม่นแม่นยำบิดและเขมือบอย่างทรงพลังบริเวณเนี้ยถ้าได้เก็บกระเป๋าถ้าได้เก็บตังค์นำมาทำเป็นกระเป๋าตังค์ทุกคนก็จะเชื่อว่าเป็นทุกคนเขาก็จะให้ความสำคัญกับบริเวณนี้คือเป็นลักษณะนิสัยของเขาว่าเป็นบริเวณที่ดึงดูดเขมือบอย่างทรงพลังเหมือนลักษณะนิสัยของจระเข้นั่นเองนะคะเป็นตัวที่ นำทรัพย์สินเข้ามาอย่างทรงพลังนะคะพี่ๆขานี่เห็นไหมสวยมากคือ1ตัวเนี่ยตรงบริเวณเขมือบทรัพย์หรือบริเวณอกผีเสื้อเนี่ย1ตัวก็จะทำได้แค่ใบเดียว1ตัวทำได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะเห็นไหมลวดลายตรงนี้อยู่บริเวณ ใต้คางหรือบริเวณอกของจระเข้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งลายที่ได้รับความนิยมมาก ก็ของพวกนี้ค่ะเป็นของมีชีวิตมาก่อนน้องเอ๋ก็จะให้ข้อมูลหลายๆด้านขออภัยค่ะน้องเอ๋ทำสายสะพายหล่น ขออภัยนะคะ น้องเอ๋ก็จะให้ข้อมูลหลายๆด้านเพราะว่าแต่ละใบ ก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะตรงนั้นเรียกว่าอะไรตรงนี้เรียกว่าอะไรตรงนั้นมีความหมายยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลักษณะอิ่มนานนะคะนิสัยเขาจะอิ่มนาน บริเวณตั้งแต่เขมือบทรัพย์ลงมาถึงบริเวณท้องเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นบริเวณที่ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เป็นบริเวณที่ช่วยเก็บเงินทองได้นานนะคะสังเกตไหมว่า คนที่ใช้หนังพวกนี้ ทรงอิทธิพล เขาบอกว่าจระเข้ เป็นสัตว์ที่นำโชคมาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของพี่ๆขาอันนี้เขาทำสถิติออกมานะก่อนที่จะเชื่อน้องเอ๋น้องเอ๋แค่เอาสถิติมาเล่าให้กับพี่ๆฟัง สังเกตไหมคนที่ใช้ของพวกนี้ รวย ทั่วโลกเลย อันนี้น้องเอ๋ให้พี่ๆดูผลวิจัยทั่วโลก พี่ๆยังไม่ต้องเชื่อน้องเอ๋นะคะ พี่ๆต้องเอาคำพูดน้องเอ๋ไปบวกลบคูณหาร แล้วก็ลองดูจากผลสำรวจที่ทำไมดาราเซเลบต่างประเทศใช้ของพวกนี้แล้วมีแต่รวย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 ขึ้น คือของพวกนี้เคยเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อน และเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง มันเป็นของที่เจ้าแม่สายมูหรือเอาจริงๆนะตัวน้องเอ๋เองก็เชื่ออยู่แล้วนะคะ คือหลายๆท่านเนี่ยเขาซื้อไปเพื่อเสริมบารมี อันนี้เล่าให้ฟังเป็นอีกหนึ่งด้านในการตัดสินใจ เพราะว่าคนส่วนมากที่ซื้อกระเป๋าพวกนี้คือซื้อไปเสริมบารมีนะคะ พี่ๆค่ะหนึ่งแหละมันมีความสวยงาม มันเป็นงานแฟชั่นอมตะ มันเป็นงานแฟชั่นที่ค่าไม่ตายอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัย เพราะว่าของพวกนี้มนุษย์เนี่ยเริ่มเอาหนังเนี่ยมาห่มตั้งแต่ยังไม่สมัยยังไม่มีเงินด้วยซ้ำสมัยนั้นนะใครห่มหนังหมีหนังเสือหนังจระเข้คือผู้นำนะคะจนถึงทุกวันนี้ก็เหมือนกันพี่ๆลองสำรวจสังเกตดูทั่วโลกคนที่ใช้ของพวกโอ้ยใบนี้เขมือบทรัพย์อยู่ด้านหลังด้านบนพี่ๆสวยมาก สวยมากสวยมากนะคะใบนี้เป็นสีเขียวโอลิฟราคาอยู่ที่ 7,500 บาทพี่ๆลองดูสิว่าทำไมความเชื่อนี้มีมาตั้งนานแล้วนะมีมาตั้งแต่น้องเอ๋ยังไม่เกิดอะค่ะ แล้วก็ ใช้เนี่ยเรียกเงินเรียกทองนะหนังพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องเอ๋ก็ฟังผู้ใหญ่พูดน้องเอ๋ก็ พี่ๆก่อนที่จะเชื่อน้องเอ๋พี่ๆก็ลองสำรวจดูกันแล้วกันว่าดาราเซเลบในเมืองไทยในต่างประเทศหรือว่ามหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยที่เลือกใช้หนังพวกเนี้ย บางคนไม่ใช่ว่ารวยมาก่อนแล้วไปซื้อนะคะพี่ๆค่ะตัวหนูเลยคนหนึ่งที่ไม่มีตังค์แล้วเริ่มได้ใช้ อันนี้เล่าให้ฟังนอกเรื่องนิดนึงนะพอหนูได้ลองใช้ก็เปลี่ยนชีวิตน้องเอ๋ไปเลยนะคะชนิดแรกที่น้องเอ๋ได้ใช้ก็คือหนังปลากระเบนนะคะอันนี้ลองดูผลสำรวจได้เลยพี่ๆขาเขาบอกว่าหนังพวกนี้ใช้แล้วโชคดีเงินเข้านะคะแต่นอกเหนือจากนั้นพี่จะได้ของที่สวยงามหรูหราแข็งแรงทนทานไปไว้ใช้งานอย่างแน่นอนนะคะมาต่อกันที่สีม่วงไซส์กลางราคาอยู่ที่ 7,500 บาท สวยทุกใบอ่ะพี่ๆ จริงๆนะ <coughs> คือนอกจากขนาดแล้วก็ราคาความสวยงามที่น้องเอ๋จะนำมาให้พี่ๆดูแล้วเนี่ยน้องเอ๋อยากจะให้พี่ๆชอบเขาด้วยนะคะชอบเขาจริงๆ อยากให้ลองใช้และก็อยากให้ชอบจริงๆแล้วค่อยตัดสินใจซื้อเพราะน้องเอ๋เชื่อเหลือเกินเพราะน้องเอ๋เป็นคนที่ชอบของพวกนี้ตั้งแต่ยังไม่เคยใช้งานนะคะคือ เราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกชอบแล้วเราก็ใฝ่ฝันที่จะใช้น้องเอ๋อยากให้พี่ๆชอบเพราะว่าของเป็นเคยเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อนเขาเป็นราชาเป็นราชินีแห่งผืนน้ำในทุกลุ่มแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าชอบเขาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าจะนำความโชคดีนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของนะคะน้องเอ๋ถึงพยายามอธิบายหลายๆด้านเพื่อให้พี่ๆได้เห็นถึงมุมมองต่างๆนะคะในเรื่องของราคาในเรื่องของต้นทุนในการเลี้ยงดูอย่างเงี้ยพี่ๆจะได้โอ้โหกว่าจะได้มามันยากเนาะแต่ละใบแต่ละใบใช้เวลากี่ปีกี่ปีใช่ไหมคะ หมดเงินไปเท่าไหร่ใช่ไหม นั่นแหละ แล้วก็หลายๆด้าน หลายๆด้านที่เขาให้ ข้อมูลไว้เนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความเฮงความปัง อันนี้ต้องพิสูจน์ สำรวจเอาแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ ไปต่อกันที่ไซส์ใหญ่นะคะพี่ๆคะไซส์ใหญ่นะคะจะเป็นบริเวณหัวกะโหลก ขนาดกว้าง 12 นิ้ว สูง 10 นิ้ว หนา 4.5 นิ้ว ไซส์ใหญ่ราคาจะอยู่ที่ 7,800 บาท ไซส์ใหญ่ราคาจะอยู่ที่ 7,800 บาท หัวกะโหลกสีเขียวมรกต อันนี้ก็ใช้จระเข้อายุประมาณ 5 ปีขึ้นไปนะคะ จระเข้เนี่ยพี่ๆเหมือนน้องเอ๋ น้องเอ๋สูง 160 เซนติเมตร ให้น้องเอ๋กินมาก น้องเอ๋อาจจะอ้วนแต่น้องเอ๋ก็คงจะไม่สูงไปมากกว่านี้ จระเข้ก็เหมือนกัน ตอนนี้น้องเอ๋ใช้จระเข้อายุ 5 ปีผลิตไซส์ 12 ถ้าสมมติว่าอยากได้ไซส์ 14 หรือ ไซส์ 16 18 อย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องขุนให้จระเข้อ้วน เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีอะ 3-4 ปีคือต้องเลี้ยงดูหมดอีก หลายหมื่น ถึงจะได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะคะ นี่ถือว่าใหญ่มากสำหรับหนังจระเข้ไซส์ 12 นิ้วนี่ถือว่าใหญ่มากแล้วพี่ดูที่ต่างประเทศอะหาใหญ่เกิน 12 นี้ยากมากนะคะ ถ้าเกิน 12 13 เมื่อไหร่ใน 7-8 แสนล้านกว่า 2 ล้านกว่าทันทีนะคะ จระเข้มันก็ เหมือนมนุษย์นะคะพี่การเจริญเติบโตของมันพอถึงจุดระยะเจริญพันธุ์อะไรเนี่ยมันก็จะหยุดแล้วอย่างมากมันก็จะแค่อวบขึ้นหนาขึ้นแต่ความยาวมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นมันเหมือนมนุษย์เลยมีคนตัวเล็กตัวสูงนั่นนะคะอย่างไซส์อย่างเงี้ยไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยทั้งใหญ่ทั้งสูงแบบนี้ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆด้วยอ่ะสีต่อไปค่ะสีดำสีดำ เห็นไหม สวยมากจริงๆเรื่องของความเฮงความปังเนี่ยน้องเอ๋เล่าเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจพี่ๆจะต้องใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ลอง สำรวจดูว่า พอจะเป็นไปได้ไหมพอมานั่งนึกๆดูเอ้า เอาจริงนะพี่ๆหนูเห็นแต่ละคนที่ใช้ก็คือปังๆทั้งนั้นเลยนะหนังพวกนี้มันช่วยเสริมบารมีจริงๆนะคะ อันนี้คือส่วนตัวน้องเอ๋น่ะเชื่อนะคะแต่เวลาน้องเอ๋จะเล่าให้พี่ฟังพี่ๆจะต้องใช้วิจารณญาณด้วย ค่ะของเขาเป็นของมีชีวิตมาก่อนนะเขาเป็นสัตว์ทรงพลังเป็นสัตว์ที่มีอำนาจนะคะเอาจริงๆนะอยู่ในน้ำใครเห็นก็กลัวอยู่บนบกคนเห็นก็วิ่งหนีเหมือนกันนะคะอ่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปโอ้โหสีส้มสวยสดโดดเด่นเวอร์วังและอลังการมากไซส์ใหญ่สุดราคาจะอยู่ที่ 7,800 บาทก็จะมีไซส์เล็ก 5,900 ไซส์กลาง 7,500 ไซส์ใหญ่ 7,800 นะคะชอบไซส์ไหนชอบสีไหนพี่ๆก็แคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลยรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีดีไซน์สวย หรูและที่สำคัญราคาตอนนี้ยังถือว่าถูกมากเดี๋ยวปีนี้พี่ๆจะเห็นราคาจระเข้ปรับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ยังถือว่าถูกมากค่ะดูด้านในค่ะสีส้มน้องเอ๋โชว์ครบทุกสีแล้วนะโชว์ครบทุกไซส์แล้วนะคะชอบรุ่นไหนทักมาได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ